ย้อนกล่าวถึงณบ้านของคุณนายน้ำค้าง
ไปเจอไอ้ขุนนั่นน่ะ
ได้ข่าวมาว่า
มาถึงได้ไงวะ
เสี่ยอาคมพาผู้หญิงเข้ามาอยู่ที่บ้าน อยากจะรู้เหลือเกินได้ยินคนใช้มันพูดกันหนาหูเหลือเกิน ว่าอีผู้หญิงคนนี้หน้าตามันสะสวยแต่ว่ามาจากบ้านนอกเดี๋ยวไปดูสักหน่อยก่อนถ้าดีก็แล้วไป
มันรู้ได้ไงว่าว่าเราอยู่ตรงนี้ ไอ้ขุนน่ะ
หูดีซะเลยอีนี่นี่
นอนดีกว่า
ดีก็ดีไปไม่ดีได้เจอกับกู นี่ สวัสดีจ้ะ
ต้องมาสวัสดีสวัสดีน่ะ ไปล้างจานไป
ล้างจาน
อืม
ใช้ใคร
รูปร่างเหมือนแม่บ้าน
รูปร่างกูนี่นะ
เออแต่งตัวอะไร
ทำไม กูก็แต่งของกูปกตินะ
นุ่งจงกระเบนมึงคิดว่าคนเขาอยากดูเลยมึงเป็นลิเกหรือเป็นร่างทรง ฮะ
กูกะว่าจะขอหวยแล้วนะเนี่ย
มึงต้องมาขอมาแขน
เออ
รูปร่างไม่เหมือนคนใส่ทำไมโก๊ะสีม่วงอะ ฮะใส่ทำเพื่อ
ปากดีซะด้วย นี่หล่อน ประทานโทษเถอะนะ หล่อนคงยังจะไม่รู้นะสิ ว่าฉันน่ะเป็นใคร เป็นบุคคลสำคัญในบ้านหลังนี้ยังไง เพราะฉะนั้นแล้วขอแนะนำตัวเลยก็แล้วกัน ฉันเองในนามของคุณนายเพ็ญแข เมียของเสี่ยอาคม รู้จักไว้ด้วย
อ๋อเคยได้ยินชื่อ
ก็ดี
แต่ว่าไม่รู้จัก มาทำไมนะจ๊ะเนี่ย
มาทำไมเหรอ ก็อยากจะมาดูหน้าสักหน่อยว่าผู้หญิงที่เสี่ยอาคมพาเข้าบ้านมาเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มองแล้วสังเกตแล้ว รูปร่างหน้าตาก็ดีอยู่หรอกแต่ดูว่าการสติสัมปชัญญะคงจะไม่เต็ม เพราะคนดีๆเขาคงไม่แต่งตัวแบบนี้
แล้วถ้าดีก็แต่งตัวอย่างนี้ไหมล่ะ
แต่งแบบนี้ไงมึงดูด้วย
ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของคุณนาย
แล้ว
ออกไปซะไป
โอ้โอ้โห นี่แหละนะที่เขาว่าสำเนียงสอบภาษากริยาสอบสกุลมาอยู่บ้านเขาไม่พอยังหน้าด้านหน้าทนมาไล่เจ้าของบ้านไปอีกเนี่ยเธอฉันนี่นะคุณนายเพนแขรู้จักแล้วตัวหล่อนชื่ออะไรอยากจะถามก่อน
น้ำค้าง
ฮะ
น้ำค้าง
ชื่อน้ำค้าง
อืม
เออรูปร่างหน้าตาก็ดีแต่ว่าหล่อนเนี่ยนะคงคงจะไม่มีปู่ด่าย่าสอนไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอนกระมังว่าเจ้าของบ้านเข้ามาเนี่ยจะต้องนอบน้อมถ่อมตนสิบนิ้วนี่ไม่เคยยกมือไหว้เลยไหว้ใครไม่เป็นหรอ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเพราะพ่อแม่ไม่สั่งสอนว่างั้นเถอะ
สอนไม่จำ
ก็สมควรแหละนะหน้าตาสวยอย่างเดียวแต่กิริยามารยาทใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้ก็ไม่มีคนรัก
มึงรู้ได้ไงว่าไม่มีคนรักมึงฮะรู้ได้ยังไง
แสดงว่ากูเป็นคนน่ารักเพราะมีคนรักกู
โอ๊ยแหมได้ใจใหญ่ว่ามีคนรักเยอะมึงไม่ต้องกลัวหรอกกูก็รักมึงเหมือนกันนั่นแหละแต่ตอนนี้กูเริ่มไม่รักมึงแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของบ้านหล่อนเองมาอยู่ที่นี่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตฉันขอใช้ในฐานะเจ้าของบ้านเชิญหล่อนออกไปซะไม่ชอบ
ไม่ชอบเหมือนกัน แล้วก็ไม่ออกด้วย
เนี่ยเธอน้ำค้างฉันเป็นเจ้าของบ้านฉันมีสิทธิ์ไล่เธอเต็มที่ส่วนเธอเนี่ยถือสิทธิ์อะไรที่จะเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้โดยที่ไม่บอกกับไม่ได้รับความอนุญาตจากฉันฮะ
เสี่ยพามา
เสียพามาไม่อยู่ในฐานะอะไรหรอมาอยู่กับเสียทำไม
สี่ภรรยา
มึงนี่วุ่นวายกับเงินนะมันมันวุ่นวายมากมึงก็เอามาให้กูบ้างก็ได้มาเออ
อย่ายุ่งเดี๋ยวตบหน้าหันไฟกระเด็น
นี่โหดแม่อ่ะกูให้เวลามึงจัดระเบียบเงินมึง
ไม่ออก
ออกไป
ไม่ออก
ออกไป
ไม่ออก
บอกให้ออกไปไม่ออกใช่ไหม
ไม่
เอาสักทีจะได้มีสติจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ
ใครเป็นผีสิ
ต่อปากต่อคำ
ไม่ออกเว้ย
อุ้ยบอกให้ออกไป
ไม่ออกเว้ย
แหมลอยหน้าลอยตาบอกให้ออกไป
ไม่เอาเว้ย
ออกไป
ไม่
ออก
ลมผ่านหู
ห้ามโมโหนะอีนี่
ลมผ่านหู ไม่ออก
เริ่มกูเริ่มหายใจไม่ทันแล้วนะ
ไม่ออก
ออกไป
ไม่ออก
ออกไป
ไม่
ออกไป มึงกล้าทำกับกูเหรอ อีขาเดี๋ยวมึงกับกูได้เห็น
เออ
อ้าวเฮ้สุดท้ายแล้วคุณนายเป็นแขไม่สามารถยอมรับในตัวน้ำค้างได้จึงเกิดการตบตีกันขึ้นท่านผู้ชมที่เคารพครับจะเกิดสิ่งใดขึ้นติดตามชมต่อกันในท้องเรื่อง น้ำค้างหยดเดียวอ้าวเย่บทบาทการแสดงจากนุ่นเนตรชนกคุณก้อยดวงเนตร เอาแล้วครับใส่กำลังภายในกันแล้ว โฮ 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 โอ้ เฮ จะจุดจบเป็นยังไงในท้องเรื่องน้ำค้างหยดเดียว และในที่เสี่ยอาคมออกมาเห็นเหตุการณ์ก็พอดี นี่คือบทบาทการแสดงขอเสียงปรบมือให้กับคุณต้องพานทองครับพระเอกหัวหน้าผู้นำทีมงาน
อยู่ ในสังคมชั้นสูง ดวงเธอ มาพุ่ง สู่พื้น
ทำไมเสียอ้วนขึ้นนะคะเนี่ย เสียไปกินอะไรมาทำไมอ้วนขึ้นนะคะเนี่ย
ปากดีเดี๋ยวกูตบปากแตกเลย เขาเรียกทำน้ำหนักรอเป็นพรีเซนเตอร์ เมียจ๋าใจเย็นจ้ะ
พบกับลูกชายสอนรักผู้เชียร์นะครับพี่ชายน้องนุ่นเนตรชนก ต้องพานทองนะครับ
โล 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 อยู่ในสังคมชั้นสูงดวงเธอมันพุ่งสู่พื้น นี่โชคชะตา อย่ามาคิดปืนเดี๋ยวจะ จุดยืนไม่ได้ นี่แค่เมียเก็บ อย่าเหน็บเมียเก่า
เดี๋ยวมึงเจอกู
รู้ ไหมเขา เป็นใคร
รับรางวัลนะครับจาก ด้อมของ ต้นทางทองนะครับ
เดี๋ยวมึงโดนกูอีกรอบ
ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับน้ำค้างหยดเดียว ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจนะครับ
เก่งเก่งเก่งกว่ากูด้วย
โอ้ เป็นแขคุณหญิง
ไอ้แก่
อุ๊ย
ไอ้เวร
ใจเย็นจ้า
แหมชิบหาย
ออกก็ดี
หายไปไม่เท่าไหร่ มึงหัวค่ำแม่งในตัวเล็กนิดเดียวหน้าหวานอยู่เลย
อ้าวมีเมียหลายคนแล้วพอแล้วรูปลงรูปร่างช่างมัน
พอดึกปุ๊บมึงเปลี่ยนรูปร่างกระทันหันเลย
เย็นจ้าใจเย็น อย่างนี้ดีแล้วจ้ะกอดอุ่นนี่มันหน้าหนาวแล้วนะ
หนาวหาอะไรร้อยเหงื่อแตกเนี่ย
ไอตัวแรกไม่ไหวแล้วช่วยอะไรไม่ได้มัน
ทำไมมันช่วยไม่ได้
มันไม่อุ่นมันตัวนิดเดียว
พอเลยไม่ต้องรอเลย เสี่ย
จ๋า
ฉันไม่ยอมจริงๆด้วยนะฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมจะพาผู้หญิงที่ไหนมาก็ได้ฉันไม่ว่าแต่อย่าให้มันมาหยามน้ำหน้าฉันแต่อีนี่มันเป็นใคร
เออใจเย็นจ้าใจเย็นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเสี่ยจัดการให้นะจ๊ะ
จัดการด้วยนะ
จ้า
มึงจัดการให้ดีนะมึงตาย
ทำไมต้องพูดกัดปากกัดฟันขนาดนี้ด้วย
เดี๋ยวมึงอด มึงอดแน่วันนี้มึงอด
น้ำค้าง เธอทำอะไรของเธอ เธอรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ผู้หญิงคนนี้คือคุณนายเพ็ญแข ฉันจะบอกอะไรให้เธอได้รับรู้ ที่จริงแล้วนะ เธอน่ะตำแหน่งก็แค่เมียเก็บฉัน แต่ทำไมฉันมาบอกความจริงเธอรู้ไหม เธอรู้อยู่แล้วว่าฉันเสียอาคมคนนี้ฉันไม่ชอบคนโกหก ก่อนที่ฉันจะพาเธอ มาอยู่จนถึงกรุงเทพ ฉันถามเธอแล้ว ว่าเธอนั้นมีพี่น้อง ญาติมิตร อยู่บ้างหรือไม่ ถ้าหากว่ามีฉันเสียอาคมจะเลี้ยงดูได้ แต่เธอกลับบอกว่าไม่มีใคร ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง ทำไมกันเล่าน้ำค้าง ขนาดหมามันยังรักลูก ยังรักครอบครัว เธอเป็นเพียงผู้หญิงตัวคนเดียว ทำไมคิดจะสบายคนเดียว ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งพี่ทิ้งน้องอยู่ที่บ้านนอก น้ำค้างเอ้ย การมีพี่น้องพ่อแม่ที่ยากจน มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายสักนิด แต่สิ่งที่น่าอายที่สุด คือคนเห็นแก่ตัวอย่างเธอ น้ำค้าง อดีตฉันน่ะเคยยากจนมาก่อน ฉันมาอยู่กับคุณนายเพ็ญแข เธอชุบเลี้ยงฉัน ทำให้ฉันได้มีวันนี้ ทำให้ฉันได้มีเงินมีทอง มาให้เธอเสวยสุข แต่วันนี้ เธอกำลังทุบหม้อข้าวฉัน แล้วเธอก็ทุบหม้อข้าวตัวเองด้วย ถ้ามาดแม้น ว่าเธอ มีพี่มีน้อง เธอกลับไปเสีย ฉันรับผู้หญิงอย่างเธอไม่ได้ อย่าว่าฉันเลยว่า ข้าวของที่ฉันซื้อให้ทุกสิ่ง ก็เงินของผู้หญิงเพ็ญแข มีแค่ไหน เอากลับไปแค่นั้น มาทางไหน กลับไปทางนั้น
นี่คือคำพูดครั้งสุดท้ายของเสี่ยอาคม
สะใจจริงๆโว้ย อีคุณนายน้ำค้าง อีผู้ดีจอมปลอม กูจะบอกอะไรมึงให้นะอีค้าง ระดับเสียอาคมเนี่ยกูจะบอก ก็พาผู้หญิงไม่รู้ว่าใครต่อใครเนี่ย มาอยู่ที่เนี่ย กี่ร้อยต่อกี่ร้อยคนแล้ว แต่ผู้หญิงทุกคน ให้ความเคารพต่อกูคุณนายเพ็ญแขทุกคน ไม่เหมือนกับมึง ถ้าเยอะเย่อหยิ่งจองหอง คิดว่าตัวเองเป็นดอกฟ้า แต่น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ย มันก็แค่หมาวัดตัวนึงนะเว้ย ไม่ให้ความเคารพกูไม่ว่า กลับมาดูหมิ่นศักดิ์ศรีของกู มึงอย่าหาว่ากูคุณนายเพ็ญแขใจร้ายแล้วก็ไม่เตือนมึงนะ คนอย่างมึง สมควรที่จะอยู่บ้านนอก เสื้อผ้าที่มึงใส่ สร้อยเพชรแหวนเพชรนาฬิกาเพชรตุ้มหูเพชร ถอดมาคืนกูให้หมด แล้วก็ใส่หัวของมึงออกไปจากบ้านกูอย่าให้เป็นเสนียด อีกห้านาทีถ้ามึงไม่ไป นะรับรอง มึงกับกูได้เห็น
สุดท้ายแล้วไม่เหลือสิ่งใดเลย สุดท้ายที่กรุงเทพ สุดท้ายจริงๆครับ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนี มา เบื่อต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเหมือนคำยุ ตามัวมืดมองไม่เห็น ใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้ กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟ สว่าง แต่หนทาง มืดมน เจอแต่คน รวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลย สักคนเจอ ที่ไร เห็นมี แต่แกล้ เสียแทนหรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกาย แลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคน กรุงเทพร
ขอเสียงปรบมือให้กับ
น้ำค้าง
น้ำค้างหยดเดียวด้วยครับ
ช่วงนี้หมดเวลาทำการแสดงแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินคณะสอนรักเพชรวิเชียรท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เนื้อเรื่องอาจจะขาดหายไปบ้างนะครับตาม ตามกฎบ้านกฎเมืองแล้วกันเนาะ
หมดเวลาถึงนาฬิกา รถ จากใจน้องเสียงเพลงบรรเลงเสียงพี่ หมดเวลาสอนรักต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีเรามีโอกาสพบกัน
โอกาสหน้าฟ้าใหม่คงจะได้พบกันอีกครั้งครับมีงานอย่าลืมหากันนะสอนรักวิเชียรหนองนุ่นเนตรชนกจ้า ผมพี่ขอให้ท่านมีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเจ้าภาพถาวรวัฒนามีความสุขตลอดปีตลอดไปครับ สักครู่นะครับ
สักครู่นะครับสักครู่ ครับพุทธังคุ้มครองให้ท่านได้ผ่องใส ธรรมังให้ลาภยศปรากฏสี สังฆังให้รุ่งเจริญเงินทองมี จากลูกหลานสอนรักวิเจนี้ขออวยพร พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ขอเสียงให้กับสารพิเชียร์น้องนุ่นเนตรชนกพร้อมด้วยน้องแนน